มาใส่ผักใส่ตะกร้ากันนะคะทุกคน สลัดแดง โอ้ แดง โอ้ย ฝนก็มาตกตอนนี้ ว่าบรรยากาศดีนะ สาม สี่ เอ้า เต็มหมดเลย โอเค ตามได้ ทำไมกล้องนี้มันมัว
มันเงย
สลัดที่เหมือนดอกไม้พี่น้อง งามแอบแปะ
ลบ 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 เจนี่ลบ
สีเขียวอยู่ทั้งพูน แถวไหนล่ะเฮา นี่เห็นบอกเขาตัดแล้วเขาก็งายไว้ งายไว้ บรรยากาศลมแรงแรง
Jeans.
จีน
อ๋อ ใส่สี่อัน
12 สี่แถว
สี่แถว ห้ามขาดห้ามเกินไง
งานแรก งานแรก โอ้
โอเค thank you
โอเค beautiful
ขอบคุณที่เสียสละค่ะพี่
ใช้แรงคนแก่เหรอ พี่ปามันใช้แรงเจ้า
คนละแถวเลย มันมีเยอะ
<laughs> ลมก็แรงแรงพี่น้องมือดิ
แม่หมูหาย
เบรก 10 โมง วันนี้เราได้มาเก็บผักสลัดแดง ลมอย่างแรงเลยพี่น้อง โอ้ย หนาวก็หนาว ดีแต่ว่ามีฝน มีนางงาม
ไม่มีฝนหรอก ฟ้าโปร่ง
มีอะไรอีกล่ะตอนบ่าย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน
โอ้ย ไม่มี ของหนิงมีแต่ลม
ไม่ยอมรับใช่ไหม
เอาใส่ไปนะคะทุกคน ตามจริงมันต้องหยิบสองมือเนาะ แต่ว่ามือมันว่างมือเดียวพี่น้อง นี่ เอาใส่ไปแบบนี้นะคะ ทางนี้มันจะขี้หายนิดหน่อย แล้วก็จะเอาไปลอกเอา
เอาเหรอ ที่เราไปแล้ว
สลัดสีแดงงามงามคือดอกไม้ นี่จ้ะ ใส่แบบนี้เนาะ ตอนยังไม่ใส่ แบบนี้ก็งามอยู่ดอก พอหงายแบบนี้
เห็นเต็มๆเลยแหละ
ไอ้ไหนเห็น
ลองเลย
อันดูเขายังมาตัดเลย อุ้ยสายลุงสายลุง วันนี้สายลุงหลายอันมากเลย แต่เช้าเห็นสามรอบอะ สายลุงเห็นว่าพี่น้อง ดู ทางนี่ อุ้ยดินกระหล่มเด้อ อันนี้เขายังว่าตัดเลย ถ้าตัดครึ่งเดียว ลมแรงแรงเด้อพี่น้อง หนาวน้ำ 9 องศา ดูกอบักใหญ่อันนี้ กอบักใหญ่เลยพี่น้อง เอ้ย งามค่ะ มันงามซื่อๆเหรอวะ มันบ่ค่อยแซ่บคือสีเขียวดอกหนิงว่า ยังไม่ทันเคยกินดอก <laughs> เดาเอา กอใหญ่ สลับไปหญ้าสีเขียวเนาะ งามคักเนาะพี่น้อง ไอ้เขียวๆน่ะหญ้าเด้ บ่แม่นผักเด้อ หญ้า ฝนก็ปรอยๆอยู่มื้อนี้ ทั้งฝนปรอย ทั้งแดดออก ทั้งลมผสมกัน อันดูสายรุ้งงามงาม โอ้ย ผักแกงามเลยพี่น้อง ลมมันก็พัดกล้อง Ning เลยนะพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ลำบากคือกันเนาะค่ะเนาะ วันละ 1,050 นี่ ตีเป็นเงินไทยก็อัน เกือบ 4,000 กว่าน่ะจ้ะ มื้อหนึ่งอะเนาะ มื้อละ 4,000 กว่า อาจจะมื้อละ 4,000 กว่าจ้ะ มื้อละ 4,000 มันก็เพลินเงินได้จ้ะ พอคิดเป็นเงินไทยเนาะ เออ มันสิเมื่อยแน่อยู่ดอก แต่ว่ามันก็ม่วน มันมีหมู่ มันก็ได้หัวได้ม่วนจ้ะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นั่งกันละม่องละแม่ง หมาดำทั้งนั้น <laughs> ชีวิตหมาดำ <laughs> กลับไทยไปก็สิไปซื้อทองใส่เด้อบัดนี้ เฮ็ดงานเมื่อยแล้วเนาะ แทรกเตอร์คอยเก็บใส่รถ มึงใส่ในผักก็ 24 อัน 24 หัว อันน้อยก็ใส่ 26 อันใหญ่ก็ใส่ 24 บางมื้อก็ได้งานหนัก บางมื้อก็ได้งานเบาพี่น้อง มื้อวานนี่อันพากันได้ห่อสลัดข้างในเนาะ เพราะมื้อนี้อากาศมันดีแน่จักหน่อยก็ออกมาตัด คุณลุงกินน้ำชัดคักโอ้ย ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย